ปลาวาฬสายลับที่ตัวใหญ่ที่สุดในท้องทะเลอยู่ที่โอกินาว่าและจูไห่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ จริงๆ แล้วจะพาไปดูวาฬตัวบิ๊กที่เขายกขึ้นมาจากมหาสมุทรที่ชมได้ 2 ที่เท่านั้นในเอเชีย ที่แรกคือโอกินาว่าชูราอุมิอควาเรียมเช็คอินที่โอกินาว่าที่เปิดเมื่อปี 2002 จุดเด่นคือคุโรชิโอซีอควาเรียมขนาดใหญ่ที่จะชมได้ทั้งวาฬและกระเบนราหู ที่นี่ดังมากๆสำหรับคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวค่ะ และหลังจากนั้น 11 ปี ปีจีนก็มาล้มแชมป์เพราะในปี 2014 มีการเปิดอควาเรียมที่มีโดมใต้น้ำใหญ่ที่สุดในโลก วาฬที่ว่าใหญ่แล้วเจอตู้ใส่ยักษ์เข้าไป บอกเลยว่าตะลึงแน่นอนค่ะ ที่นี่คือ Ocean Kingdom Park ที่มณฑลจูไห่ที่จุน้ำได้ถึง 22.7 ล้านลิตร ที่นี่มีทั้งอควาเรียมและสวนสนุก ถ้าชื่นชอบโลกใต้ทะเล ไม่ต้องรอสายลับลงไปส่องเลยค่ะ แต่สามารถไปชมได้ด้วยตาตัวเองได้เลย ยิ่งใหญ่อลังการเดินทั้งวันก็ไม่เบื่อ เป็นทริปที่เหมาะกับน้องๆ หนูๆ มากๆ เลยค่ะ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดียเที่ยว และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา สนใจเดินทางจัดกรุ๊ปทักเรามาได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก